สวัสดีจ้า พามาปล่อยปลาได้อบาดนี้ ซื้อปลามาปล่อยอีก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก เต็มรถพ่วงมะกอกเลย
ปล่อยมันคักๆ ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด
ไป
ไป ไป ไป ไป
ปลาตะเพียนปล่อยนี่เบิดรถเปียง ล็อกนี่เบิดรถ มันมีจักถุงทั้งหมดอะ ปล่อยล็อกเดียวเบิดรถ เจ้าไปจักถุงแล้วนั่น
10 ถุงแล้วนี่ ถุงที่ว่าบางๆ น่ะ บ่เอาใส่นั่นนำ
ใส่อีก
ใส่ของ
มันก็หลายเด้อล่ะเนี่ย เหลือหลายเด้อล่ะ เออ ทั้งเบิด 15 ถุงอะ 1,000 พอดีเตี่ย ปลาดุกก็ปล่อยคลองนี่อีกเตี่ย
เพราะนั่นน่ะของห้อง ไปทำนัวๆ เลย แต่เขาเลี้ยงเต็มอ่างหรือว่ามือมือตัว
แช่น้ำไว้ก่อน